กรวาลมนุษย์ เป็นสถานที่ ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหลเวียน เป็นปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้โอกาส รวบรวม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลา ทุกอนุเวลาเป็นปกติ โดย สังเกตจาก ต้นแบบ ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากครูบาอาจารย์ของเรา ในทุกอนุเวลาของท่าน เกิดสมบัติ ขึ้นตลอด รวบรวมสมบัติ เป็นที่พึ่งของตนเองได้ เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ มีสมบัติ หล่อเลี้ยงตัวเอง มีสมบัติ ประคับประคองผู้อื่นได้ ทุกอนุเวลา ที่ท่าน อยู่ในจักรวาลมนุษย์ สร้างประโยชน์ ให้กับ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นหัวหน้าเป็นต้น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยทำหน้าที่ทำงานทำอาชีพ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ได้พื้นที่ ของการเกิดหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก ธรรมทั้งหมด ที่ได้จากธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สร้างประโยชน์ให้กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย ทำลายตัวเอง และผู้อื่น ไม่เป็นเส้นทาง ไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทาน ให้ทำอื่นให้ทำโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว เป็นปกติ ละชั่ว ทำดี ทำให้ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่อาฆาต มาตร้าย เบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนผู้อื่น เป็นหัวหน้าเป็นต้น สร้างชาวศิวิไล สร้าง ประเทศชาวศิวิไลสร้างยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในสภาวะปกติ ของทานศีลสมาธิ จึงเป็นที่รัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้กับตัวเอง ให้กับผู้อื่น ตัวเองและผู้อื่น ไม่รังเกียจตัวเองไม่รังเกียจผู้อื่น ไม่ทำร้ายทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลายผู้อื่น ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ที่ไม่ได้เป็นแบบ ต้นแบบที่เป็นครูบาอาจารย์ของเรา ถูกธรรมโลภโกรธหลงหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่อาจหาญร่าเริงในธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสถานะสภาวะกลัว กังวล สภาวะไม่หยุดนิ่งเฉย สภาวะไม่หนักแน่นในบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว ชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงมีวิกฤตมีอุปสรรคปัญหาชีวิตมาก จึงร่วมอยู่ในโครงสร้างกทมคอ ซึ่งเป็นการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง หรือเป็นการไหลเวียนของกิเลสที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในตัว ให้รับ กระแสธรรม กิเลส ซึ่งกันและกันกับผู้อื่น ในโครงสร้างของกทมคอ อยู่รวมสังคม ที่เป็นคู่กับคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำไปตาม คำสั่ง ของธรรมโลภโกรธหลง ยอม ให้ธรรมโลภโกรธหลงใช้เป็นทาสรับใช้ ให้กับธรรมโลภโกรธหลง ยอมถูกบังคับให้ตาย ยอมถูกบังคับให้ร่างกาย เสียลักษณะมหาบุรุษ ยอม ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ร่วมกันสร้างอภิสังขาร ร่วมกันสร้างภัยพิบัติ เพื่อทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ร่วมกัน เป็นทาสรับใช้ ให้กับธรรมโลภโกรธหลง ไม่เป็นตัวของตัวเอง ยอมให้ธรรมโลภโกรธหลง บังคับ ให้เป็นทาสรับใช้ ให้ธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่เศร้าหมอง ขาดแคลนสมบัติ ขาดแคลนปัจจัยสี่ ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นที่รังเกียจของตัวเอง เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นไปตามการสร้างเวลาของธรรมโลภโกรธหลง ไม่ ร่วมสร้างชาวศิวิไล ไม่ร่วมสร้างยุคชาวศิวิไลไปกับ ครูบาอาจารย์ ปกติ ของครูบาอาจารย์ ท่านสร้างชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไล เกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้โอกาส ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศอื่นๆ ให้ได้ สร้างชาวศิวิไลสร้างยุคชาวศิวิไล เพื่อให้มีประเทศชาวศิวิไล ได้อยู่อาศัย มีท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน ไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใส ในครูบาอาจารย์ ศรัทธาเลื่อมใส ในธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวง บังคับ สร้างเลี้ยงรักษา จึงไม่ได้รับรู้ ถึงงานหน้าที่อาชีพ แบบที่ครูบาอาจารย์ท่านทำ คุ้นเคย กับการเป็นทาสของธรรมโลภโกรธหลง จึงไม่ได้เป็นชาวศิวิไลไม่ได้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ลันทดอดสู ชีวิตเป็นอย่างอยู่ขาดแคลนปัจจัยสี่ ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ได้เป็นผู้นำตัวเองไม่ได้เป็นผู้นำผู้อื่น ในการสร้าง ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้ที่เกรงกลัวธรรมโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอาการวิปริต เพราะ ธรรมโลภโกรธหลง รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นสถานที่ของเรา ซึ่งเรามีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพที่มากกว่า ธรรมโลภโกรธหลง ถูกธรรมโลภโกรธหลงหลอกลวงต้มตุ๋น ชีวิตเป็นอย่างอยู่จึงวิปริต ผิดปกติ ไม่ได้อยู่ในหลักของการประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก แบบครูบาอาจารย์ เพราะไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่าน ต้องการที่จะเป็นทาสรับใช้ ให้ทำโลภโกรธหลงอย่างคุ้นเคย คุ้นเคยกับความทุกข์ระทม คุ้นเคยกับชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยให้กับตัวเองและผู้อื่น เป็นผู้ที่อกตัญญู ไม่รู้ถึงคุณของพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา พ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เจริญรุ่งเรืองสุขสำเร็จชีวิต ชีวิตเป็นยังอยู่ จึงไม่ได้รับ การกตัญญูกตเวทีจากตัวเอง ไม่ได้รับการกตัญญูกตเวทีจากผู้อื่น เป็นชีวิตที่เป็นไปตามกระแสธรรมโลภโกรธหลงอย่างคุ้นเคย ซึ่งเป็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ที่อยู่ในสภาวะผิดปกติ อยู่ในสภาวะวิปริต ไม่อยู่ในหลักของเหตุผลของบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสภาวะที่ ทานศีลสมาธิผิดปกติ คุ้นเคยกับการทำร้าย ทำลายตัวเอง และผู้อื่น ชีวิตเป็นยังอยู่จึงถูกทำลาย จากตัวเอง จากผู้อื่นเป็นปกติ ไม่ได้รับ รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมจากตัวเอง ไม่ได้รับรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม จากผู้อื่น เพราะไม่ได้อยู่ใน วงจร ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ และศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นส่วนที่ร่วมให้ทำโลภโกรธหลง ทำร้ายทำลายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่วมกับกระแสธรรมโลภโกรธหลง เพื่ออกตัญญู ต่อนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะของผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เป็นสภาวะของผู้อาศัย ไม่ได้เป็นผู้นำ ในการรักษานิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยไม่ได้ มีต้นแบบ จากครูบาอาจารย์ของเรา ไม่ได้ สังเกต ไม่ได้เลื่อมใสศรัทธา ครูบาอาจารย์ จึงไม่ได้เอาท่านเป็นต้นแบบ เลื่อมใสศรัทธาในธรรมโลภโกรธหลง เอาธรรมโลภโกรธหลงเป็นต้นแบบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเป็นโลภ โกรธหลง ซึ่งเป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็นสภาวะของการขาดแคลนองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นสภาวะทำลายสมบัติของตัวเอง ทำลายสมบัติของผู้อื่น ยอมเป็นทาสรับใช้ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ธรรมโลภโกรธหลงเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปเป็นธรรมโลภ โกรธหลง ยึด ธาตุทั้งละเอียดและหยาบไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อน ตั้งแต่ ธรรมโลภโกรธหลง ลุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ มีขนาดเล็กกว่านิพพานธรรมอื่นๆ มีขนาดเล็กกว่านิพพานธรรมของกิเลส นิพพานธรรมของอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงเป็นงานหน้าที่อาชีพ ที่ครูบาอาจารย์ของเรา จึงต้องทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ที่สมบูรณ์ของท่าน อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ สามารถ ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาดได้ใหญ่ขึ้น โดย เป็นหัวหน้า ต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในการรักษานิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ตลอดเวลามาก่อนเป็นปกติ จึงทำให้ ความก้าวหน้า ของการรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา คือการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ได้ สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาด ได้กว้างขวาง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ อย่างสมบูรณ์ของครูบาอาจารย์ของเรา เราจึง เอาท่าน เป็นต้นแบบมาตลอด เพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา รักษานิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ด้วยการนึกคิดรับรู้ จดจ่อณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ เกิดการละชั่ว ทำดี ทำให้ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติตลอดเวลา เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมไปยังส่วน ทุกส่วนของนิพพานธรรมทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการเกิดขึ้นเป็นการสร้าง ยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ตัวตนที่แท้จริงของเรา ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ ชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กันต่อจ้ะ